เฮยู มื้อนี้พาเจ๊ใหญ่มาลงพื้นที่ มาหาหยังกินเล่นๆ อยู่แถวหน้าโฮงเฮียนเหลียวโต และที่เห็นอยู่นี้ก็แม่นมันฝรั่งทอดเด้อ มีทั้งแบบแผ่นและก็แบบหั่นเตา และโตนี้นี่แม่นแม่ค้าเพิ่นเอาให้ซิม ทอดใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยนะ กลิ่นหอมๆ ของฟรีแบบนี้ก็ถืกใจเจ๊ใหญ่ nuklengton โลดแหละ และที่สำคัญมันฝรั่งทอดเพิ่นมีถึงหกรสชาติให้เลือก ฮ้านจะเป็นทรงรถตู้คันน้อยๆ สีเหลืองๆ เป็นตาฮักเป็นตาฮักทุกคน มายืนเบิ่งตอนเพิ่นทอดนี่กลิ่นหอมๆ แหละ และในช่วงที่กำลังยืนถ้าหั้นนะ มีน้องๆ นักเฮียนเหลียวโตเพิ่นจื่อเจ๊ใหญ่ได้ พากันไปลี้อยู่หลังรถแล้วก็ฮ้องมาใส่ FC เด้อ FC เด้อ ว่าซั่น แอดก็เลยฮ้องมาเข้ากล้องนำซะเลย เบิ่งซ่วยกันเด้อทุกคน เจ๊ใหญ่กับ FC จั่งแม่นเป็นตาฮักคือกันคัก บ่แปลกใจเลยที่ว่าเป็น FC เจ๊ คือกันปานแม่กับลูก ฟังตอนเพิ่นลมกันเด้อ
ດຽວເຮົາສົ່ງໄປຫາ. ໂດຍ.
ໄປ ໄປ ໄປໂຮງຮຽນ. ນອກຈາກຈະເປັນຂວັນໃຈຜູ້ເຖົ້າແລ້ວ ລ່າສຸດກາຍເປັນຂວັນໃຈນັກຮຽນໄປແລ້ວ ເຈ້ຂ້ອຍກໍໄດ້. ເวลาที่ไปไสมาไสแล้วมีคนจื่อได้แล้วก็เข้ามาลมนำ มันก็ฮู้สึกว่าม่วนแล้วก็อบอุ่นดีได๋ ถือได้ว่าสิ่งที่พวกเฮาทุ่มเทเฮ็ดลงไปมันบ่สูญเปล่า จั่งใดก็ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่ช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮา แล้วก็ขอฝากฮ้านคุณนายมันฝรั่งแหน่เด้อ มันฝรั่งทอดกรอบๆ ฮ้อนๆ กลิ่นหอมๆ ทอดสดใหม่ตลอด ฮ้านเพิ่นเปิดจันทร์หาศุกร์ 9 โมงเช้าหา 6 โมงแลง จุดพิกัดแม่นหน้าโฮงเฮียนเหลียวโตเลย